ซิตี้นางฟ้าขวัญใจพนักงานออฟฟิศป๋ายะจัดมาให้อีกแล้ว ก่อนอื่นทักทายกันครับ สวัสดีครับป๋ายะบ้านท่ารูปหล่อใจดีซิตี้นางฟ้าขวัญใจพนักงานออฟฟิศครับ เพราะว่าเป็นรุ่นที่พนักงานออฟฟิศคุณหมอพยาบาลคุณครูนะครับผม หรือหนุ่มโรงงานหนุ่มออฟฟิศนิยมมาซื้อนะครับ นักเรียนนักศึกษาจบใหม่นิยมเลยนะครับ ระหว่างเครื่องยนต์ 1.5 ซิตี้นางฟ้า กับเครื่องยนต์ 1.0 ซิตี้เทอร์โบนะครับตัวใหม่ ตัวนี้ขายดีมากนะครับ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย เรียกว่ามาจอดวัน 2 วันลูกค้าทำสัญญาผ่านรอรับรถเลยนะครับ พี่น้องงามขนาดไหนนะครับขนาดที่แบบว่าป๋ายะถึงเว้าได้แบบพี่น้องตามมาเบิงครับอ้าวรถคันนี้ปี 2010 10อย่างนอก ขยันเบาน้ำ15 16นี่แหละบ้างนะครับ ปี 2000 เดี๋ยวเบิ่ง18 นะครับ 18 เลยซิตี้นางฟ้ามาพร้อมกับแม็กอัลลอยของ Honda นะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ สีแบบ luxury หล่อๆ มีไฟประดับพื้นยนต์ด้วย รถเดิมรถสวยเกียร์ออโต้ไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่ตำไม่ตีลังกาไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำนะครับ ความ luxury ความหรูหราโอ้โหอันนี้เขาหุ้มทำใหม่นะ หุ้มทำใหม่เลย ชุดแต่งนะครับ หูฉลามโอ้โหงามงามสวยงามมาก ชุดแต่งเซ็นเซอร์รอบคัน เดี๋ยวดูท้าย เดี๋ยวดูท้าย รถติดกงติดแก๊สไหม เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ พี่น้อง FC จ๋าปี 2018 นะจ๊ะ กับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทส่งฮอดหน้าบ้าน ไมล์แสนนิดๆนะครับ ไมล์แสนนิดๆดูดิ หัวนงหัวน็อตเดิมหมด น็อตไม่มีรอยไขรอยแกะแม้แต่ตัวเดียวจ้ะบล็อกแม่แรงคู่มือยางอะไหล่อยู่ครบ นี่สวยงาม พื้นเดิมสวย รถไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่ตำไม่ตีลังกาไม่พลิกคว่ำจ้ะ เอาไปฟรีดาวน์ออกรถ0 บาท ค่างวด 6,000 7,000 ผ่อนสบายกระเป๋าพี่น้อง พวงมาลัยแบบ multifunction ข้างเดียวนะครับ หน้าจอตัวนี้เป็นวิทยุผ้าหลังคาไม่ถอดไม่แกะ เบาะแค่เบาะก็คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วไม่ชุดนี้ก็หมื่นกว่าบาทแล้วนะ โอ้โหป๋าเจ้าขึ้นมาใจดีแท้ จัดแต่แนวดีๆ สู่พี่น้อง FC เอ้าก็อยากให้พี่น้องได้แต่รถดี รถสวยไปทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะเอาเบื้องห้องเครื่องนี่หัวนงหัวน็อตเดิมหมดระบบความปลอดภัยด้วยเบรก ABS ร่องแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงเดิม โคตรสวยโคตรเดิมโคตรงาม เอาไปฟรีดาวน์ออกรถ0 บาท บัตรประชาชนใบเดียวป๋ายะจัดให้ส่งฮอดหน้าบ้าน FC ป๋ายะคอมเมนต์ให้กำลังใจกัน พิมพ์คำว่าโคตรสุด โคตรสุด โคตรสุดป๋ายะใจดีป๋ายะขวัญใจคนจนป๋ายะของแท้ แชร์ให้ป๋านำเด้อพี่น้องเด้อแจ๋ว